จาก บุคคลสำคัญของประเทศเลยนะณตอนนี้
ประเทศเลย
ก็คือ พี่เม้ง จะเรียกจะจะให้เรียกนามสกุลว่าคือคือบางคนก็จะรู้จักว่าพี่เม้ง desktop error บางคนก็จะรู้จักในนามพี่เม้งคนดี
ไอ้เหี้ย ไหนมึงบอกมึงไม่เข้าเรื่องการเมืองไง อะไรของมึงเนี่ย
อ่ะไม่ไม่เอา อ่ะโอเคมาทีนี้ตอนนี้ไปอยู่ใน ช่องของของผมเองนะก็คือผมก็คือทำมาตอนนี้สองเดือนแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวว่า คือคืออย่างนี้ผมเกริ่นเรื่องของ channel ก่อนนะพี่
อ่าอ่า
ระหว่างที่แบบว่าเราไม่ได้เจอกันมาโอ้โหนานมากเนี่ย แม่งผมก็ ตัดสินใจไว้พี่คือเหมือนเราเคยเราเราจำได้เราเคยมีตึก เราเคยมีตึกเป็นของตัวเอง
ใช่ใช่
แล้วผมก็ตัดสินใจ มันก็มีช่วงช่วงโควิดต้นๆอ่ะที่แบบเออเหมือนมีงานเยอะแล้วตัดสินใจเออหรือว่าทำธุรกิจของตัวเองดีวะ ก็เลยตัดสินใจมาลงทุนที่ตึกนี้นะ
อ่า
รีโนเวท
อ่า
มันจะมีตึกตึกตึกมันจะเป็นลักษณะอาคารพาณิชย์ เจ็ดห้องแถว
อ่าฮะ
ขนาดใหญ่ แล้วทีนี้มันก็จะทีนี้ผมบ้านผมก็ปล่อยร้างมาสิบห้าปี
อ่า
สิบแล้วพี่แบบไม่มีใครเข้ามาทำอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามุดผมจะถ่าย เอ็ม วี ผมก็จะมามั่วๆถ่ายได้เพราะว่ามันเข้าได้เลยเพราะเป็นตึกของเราเองนะ ทีนี้ ทีนี้ด้วยความที่ว่า ผมก็อ่ะเฮียทำงานมามีเงินเก็บอยู่ก้อนนึงอ่ะก็ก็หลากหลายแสนอยู่อะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจอารมณ์แบบอ่ะคุยกับแฟนว่าอ่ะจะทำธุรกิจไหมแล้วเดี๋ยวเราทำธุรกิจแล้วก็ครอบครัวนู่นนี่นั่นนู่นไปเนาะทีนี้ ก็ตัดสินใจทำทำกันไว้พี่ลงทุนกันไป ทำรีโนเวทตึกนู่นนี่นั่นนู่นทีนี้ ด้วยความที่ว่าระหว่างที่รีโนเวทตึกมันก็มีการมาถ่ายงานกันมาอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมพี่ ทีนี้มันเจอผีไว้พี่ที่ที่ตึกเนี่ย แล้วใครผ่านไปใครมาแม่งก็เจอ ตึกที่ผมนั่งอยู่ตอนเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งถ้าเราจะทำ channel อะไร อาจจะต้องเริ่มจากใกล้ตัวด้วยความที่ว่างๆนะก็เลยรู้สึกว่าเออหรือทำเรื่องผีดีวะเผื่อเจอผีก็จะได้ลง ลงลงพูดลงเองหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าเจอก็ก็ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
แล้วมึงไม่ชวนเขามามึงไม่ชวนเขามาคุยด้วยเลย
เมื่อวานเมื่อวันก่อน เมื่อวันก่อนนี่
กูพูดเล่นนะไอ้เหี้ย
เมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อน
กู
มันมีน้องคนนึง ก็นะ แต่แต่ในขอดจออยู่แล้ว แล้วก็นี่ไป ก็เมื่อวานวันก่อนพี่ ผมอ่ะเพื่อนแฟนเพื่อนผมอ่ะเอ้ย แฟนเพื่อนของแฟนผมอ่ะแม่งน้องเขาอ่ะเหมือนมีเซนส์เป็นแนวแนวแบบยาเจนยานทิพย์อ่ะ ผมก็อารมณ์
อ๋อเหรอ
เนี่ยก็ซูมกันอย่างเงี้ยแล้วผมก็เปิดกล้องก็เดินนะพี่เดินให้เขาดู ไอ้เหี้ยเขาก็แบบ ผมว่าเขาคงเจออ่ะ เขาแบบทำหน้ากลัวอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะไรประมาณนั้นนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเขาเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็แบบ คือมันแปลกมากพี่คือเหมือนเราไม่เคยเล่าแบล็กกราวด์บ้านเราให้เขาฟังนะว่าทำธุรกิจอะไร มีอุปกรณ์อะไรไงอยู่ดีว่าพี่เขาก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยข้างล่างมีตู้คาราโอเกะใช่ไหม
เออ เออ
ซึ่งไอ้ตู้คาราโอเกะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเก็บอยู่ในห้องเก็บของไว้พี่แล้วบ้านผมข้างล่างมันเป็นห้องคาราโอเกะเก่า มีตู้คาราโอเกะสองตู้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเล่าตอนเนี้ยเอาจริงนะสิ่งที่มึงเล่ามาทั้งหมดเนี่ย กูอยู่คนเดียวด้วยไง บอกว่า
เฮ้ย ทีนี้ทีทีนี้
กูก็
ทีนี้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 คลิปวันก่อนมันก็จะเป็นแนวอารมณ์แบบล่าท้าผีในบ้านตัวเองอะไรประมาณนั้นนะผมก็เปิด
อ่าอ่า
เปิดกล้องมือถือแล้วก็เดินให้กับน้องเขาก็ดูบริเวณบ้านบริเวณตึก คือด้วยความที่ว่าเรามีเงินเรามีเรามีเงินเก็บประมาณนึงแหละแต่ว่าเราทำได้แค่ชั้นชั้นหนึ่งชั้นครึ่งอะไรเงี้ยพี่ ไอไอที่เหลือมันก็เลยต้องปล่อยร้างเซอร์เซอร์อยู่เหมือนเดิมอ่ะมันก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันก็ยังมีความเป็นร้างพี่จะนึกภาพเหมือนอารมณ์ตึกผมจะเป็นแนวเหมือนฮาชิมะ ของทุกอย่างไม่ยังครบแต่ฝุ่นแม่งจับเกิงเลยอะไรเงี้ย
อันนี้คือตอนยังไม่ทำถูกไหม
ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่
ข้างล่างสุดแล้วนะ
อ๋อเหลือเหลือเหลือเดิมๆแค่ข้างบนสุดแล้วชั้นเดียวที่เหลือผมก็แบบเหมือนเก็บเก็บอะไรอย่างเงี้ยมีเงินก็ทำมีเงินก็ทำมีเงินก็ทำติดคงติดแอร์อะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ว่า มัน มันมีความว่า ทุกคนก็เห็นพ้องต้องการอย่างเช่นแบบล่าสุดผมถ่าย เอ็ม วี พี่เก่งทัชยะใช่ไหม แล้วแกก็ บอกเฮ้ยแบงค์ตรงเนี้ยพี่ว่ามีแกเหมือนเป็นคนแบบแนวแนวแบบ สายมูอะพี่บูชาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเข้าใจ
แกก็เหมือน เซนน่ะแกบอกเฮ้ยตรงนี้มีไว้แบงค์แล้วมันก็เพี้ยไปเผอิญจุดเดียวกับน้องคนนี้
มึงได้ทำบุญตึกปะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่เคยทำบุญ
ไม่ใช่แต่ถึงว่ามี อ่าทางศาสนานึกออกปะ เป็นเรื่องเป็น
ไม่ไม่เคยไม่เคยทำไม่เคยทำแล้วก็แล้วก็มันจะมีเรื่องหนึ่งไว้พี่ที่แบบว่าอันนี้ผมผมมาเล่าในคลิปในช่องแล้วล่ะครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวผมว่าพี่อาจจะยังไม่เคยดูแต่เล่าให้ฟัง
อ่า อ่าอ่า
ก็คือมันจะมีมันจะมี เอ็ม วี อยู่ตัวนึงที่ผมกำกับเองใช่ไหมแล้วผมก็ตัดสินใจที่แบบเออเรา low budget อ่ะเราก็ตัดสินใจว่าเออหรือว่าจะมาถ่ายที่ที่ตึกเราดีวะตอนนั้นก็ยังร้างอยู่นะแต่ว่ามีการ
ซอมบี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังหลังจากนั้นอีกพี่หลังจากซอมบี้
อ่าอ่า
ใจว่าเออก็มาถ่ายที่ตึกเราแหละ เพราะว่ามันก็ร้างๆเด็กๆมันก็แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยสไตล์แบบเด็กช่างอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจตัดสินใจมาถ่ายที่ตึกเราเว้ยพี่ปึ๊บทีนี้ ไอ้เหี้ยสไตล์ผมมันก็จะเป็นคนแบบโลกๆเร็วๆอ่ะพี่ก็ลองแบบผมก็ใช้น้องทีม art อ่ะเฮ้ยมึงชั้นสี่แม่งจะมีอยู่ห้องหนึ่งไว้พี่แม่งจะมีแบบเหมือนไอ้เหี้ยคนที่เขาเคยอยู่แม่ง feel แบบคงสายสายบูชาเหมือนกันอ่ะหิ้งเฮิ่งที่อะไรเต็มไปหมดเลยนะกูมงกุมารพระเพอะอะไรวางเต็มไปหมดเลยซึ่งผมก็ไม่ได้อะไร
ยังอยู่ตอนเนี้ยนะยังมีอยู่ตอนเนี้ย
ยังอยู่ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่
โอ้
แล้วเรื่องนี้เจอกันหลายกองคือมาถ่ายกันที่ตึกแล้วก็เจอกันหลายกองแต่ทีนี้ไอ้กองผมที่เจอตอนนั้นมันเน็ตมันก็โดนประมาณว่า ไอ้น้องไอ้น้องผมก็ผมจะถ่ายตรงนี้ไงแล้วจังหวะตรงนั้นเราจะเอาภาพกำกับใช่ไหม เราก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเก็บของไปทิ้งนี้ คือกูแบบจะถ่ายตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แม่งก็แบบกล้าๆกลัวๆพี่แต่แม่งก็หยิบหยิบกุมารอะไรพวกนั้นตุ๊กตาอะไรก็ไปทิ้ง
เชี่ย
ใส่ถุงดำทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นคำสั่งผมแหละเอาจริงๆอะนะทีนี้ผมก็รู้สึกว่า ทีนี้มันก็ทีนี้มันก็รู้สึกผมนี่ผมก็รู้สึกว่า เออวันนั้นเลิกเลิกกองตีสองอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรนะเพลียๆกลับไปนอนคือผมไม่คิดถึงเรื่องผีเลยนะเราคิดเพราะว่ามาถ่ายหลายทีแล้วไม่เคยเจอเลยเลย
อ่าอ่า
ทีนี้วันนั้นตอนนั้นยังอยู่ที่ลาดพร้าวแปดเจ็ดอยู่ที่พี่เคยไปจำได้ปะ
อ่าจำได้
อ่าแล้วก็ วันนั้นผมนอนไว้พี่ประมาณ ก็กลับไปนอนกลับไปนอนเลยนะเพลินๆไม่มีอะไร คราวนี้ฝัน ฝันนะ ไม่ใช่เรื่องจริง
อ่า
แต่ฝันแม่งเหมือนจริงชิบหายแบบประมาณว่าผมแม่งยืนอยู่หน้าตึกตัวเองอะ อยู่อยู่ข้างล่างตึกอะ อยู่หน้าทางเข้าอะไรประมาณนั้นนะพี่
อ่า
แล้ว ไอ้ที่อยู่ดีแม่งก็มีเด็กมาสะกิดผมเว้ย แม่งเหมือนอุ้มแมวมาตัวหนึ่งอะแล้วผมจำหน้าเด็กได้แม่นเลยนะหน้าตาแม่งแบบ ก็เป็นเด็กผู้หญิงอะประมาณห้าขวบเจ็ดขวบประมาณเนี้ย แม่งทักผมเว้ยบอกพี่พี่ พี่พี่หนูขอไปอยู่ด้วยได้ไหมพูดอย่างนี้
ไอ้เชี่ยอันเนี้ยเหมือนมึงเคยเล่าในคลิปนะกูจำได้
เออผมเคยเล่าในคลิปไปแล้ว ทีนี้พอผมก็บอกว่าพอแต่มันเกิดที่ตึกนี้ไงจะเกริ่นให้พี่ฟังก่อนว่าทำไมถึงถึงมาทำเพจตึกร้างพี่จะได้เออเล่าเล่าเรื่องเข้าทาง
โอเค
ทีนี้ใช่ไหม ทีนี้ผมก็บอกว่า ผมอะด้วยความที่ว่าผมอะไม่ได้อะไรผมก็คนใจดีผมก็บอกผมก็ชี้เข้าไปที่ตึกผมแล้วผมก็บอกว่าเนี่ย ที่ ที่ที่ผมเองอยู่ได้เลยตามสบายอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า
ทีนี้เว้ย ทีนี้เว้ยผมก็แบบว่า ทีนี้น้องมันอ่ะ น้องเด็กคนนั้นอ่ะเขาก็ประมาณว่า เหมือนทำหน้าแบบเบะเบะปากแล้วก็ประมาณว่า เหมือน เราก็พูดพูดต่อเลยนะว่าเออไม่ไม่อยากอยู่ที่นี่พี่ขอขอไปอยู่ด้วยที่คอนโดได้ไหม
เชี่ย
ผมก็เอ๊ะในในใจก็คิดนะไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงว่ากูมีคอนโดวะอะไรเงี้ย
เหี้ย
ทีนี้พอพอหมดเรื่องนี้เสร็จปุ๊บผมก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนใจดีแหละ แบบอ่ะอ่ะได้ได้ได้ ตามสบายมาอยู่เลย
นี่มึงคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเนี่ย
คุยเป็นเรื่องเป็นราวคุยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วทีนี้พอบอกว่ามาอยู่เลยปุ๊บ ไอ้เหี้ยแบบ ตื่นเลยเหงื่อนอนในห้องเปิดแอร์นะเหงื่อแตกเต็มเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทีนี้เราก็ใจตอนนั้นเราก็ยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้นะแบบอารมณ์แบบเชื่อมันสงสัยแม่ง เหนื่อยหรือเปล่าออกกองตีสองตีสามใช่ไหม
อ่า
ถ่ายด้วยคิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยพูดด่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนาะสไตล์ผมอะ
อ่า
ทีนี้ พอผ่านไปประมาณ สองสาม วันไว้พี่ เราก็มีการตัด เอ็ม วี กัน ไอเด็กน้องๆอะที่มาช่วยทีมอาร์ตนั่นแหละมันก็เป็นแก๊งเดียวกันน่ะกับที่ทีมตัดทีมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นผมพวกรุ่นน้องเหมือนที่พี่เคยเจอรุ่นน้องผมอะที่มออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็มานั่งตัดกันตัดงานที่ออฟฟิศดูงานตัดกันทุกคนมันก็จะ ดีใจอะอารมณ์แบบเฮ้ยอยากเห็นงานว่ะออกมาเป็นยังไงวะภาพรวมงานอะไรอย่างเงี้ยมานั่งตัดงานกันใช่ไหม มันมีน้องคนหนึ่งที่ชื่อน้องอิ๋วเป็นทีมอาร์ตเป็นคนที่เอาถุงไปทิ้งนั่นแหละ แต่เรื่องเนี้ยพี่ต้องรู้ก่อนนะคือผมมันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้อิ๋วฟัง เรื่องที่ผมฝันน่ะตั้งแต่ผมฝันนะผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่เชื่อตอนนั้นน่ะ ทีนี้เว้ย ไออิ๋วก็มานั่งดูตัดกับเพื่อนมันก็จะมีไอ้ปื้มไอ้เนมนู่นนี่นั่นนู่นหลายๆคนอ่ะนะที่พี่เคยเจอ ไอ้ ไอ้แบงก์ก็น่าจะอยู่ด้วยนะไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ไม่ไม่
ไอ้โอก็อยู่อยู่กันหมดทั้งบ้านทีนี้ อยู่ดีว่าพี่น้องมันก็นอนที่โซฟาโซฟาที่ตัวใหญ่ที่ที่มีตัวเดียวนะ นอนอยู่อยู่ดีแม่งทุกคนก็เฮฮาปาร์ตี้กันอยู่นะอยู่ดีแม่งหลับแม่งแล้วแม่งก็ เหมือนระหว่างที่แม่งนอนอยู่อ่ะ อยู่ดีผมก็ได้ยินเสียงแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยออกจากตัวมันไว้ แล้วผมก็หันไปดูแม่งเว้ยแม่งเหมือนแบบเหมือนพยายามจะสะบัดให้หลุดจากอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็
อ่า
คนก็มองจ้องไปที่น้องอิ๋วนะว่า มึงนอนอยู่ แล้วมึงเป็นอะไร จนกระทั่งแบบแม่งเฮ้อเฮ้อเฮ้อสักสี่ห้าทีอ่ะพี่ มีมี airtime อยู่นะประมาณช่วง สิบห้าวิยี่สิบวิประมาณนี้เลยอ่ะ น้องเขาก็เด้งตัวขึ้นมาตื่นเลยเว้ยพี่
อ่า
แล้วเขาก็ผมก็ผมก็ตกใจเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ เฮ้ยเล่าให้กูฟังเลยมึงเป็นที่อะไรแบบไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้น้องมันก็เล่าให้ฟังว่าพี่เมื่อกี้หนูฝันเว้ยเป็นทอมนะ พี่เมื่อกี้หนูฝัน กูผมถามฝันว่าอะไรน้องบอกพี่หนูฝันว่า แม่งมีเด็กผู้หญิงคนนึงมาเข้าฝัน
อ่ะ
แล้วก็แล้วก็ถามว่า พี่พี่หนูขอไปอยู่ด้วยได้ไหม
เหี้ย ขนลุกไอ้สัส
ทีนี้ไอ้อิ๋วมันไม่เหมือนผม มันจะสไตล์
โอ้ยแบงค์ก็ขนลุกเลยเนี่ย
ทอม ทอมทอม bad bad ทอมทอม bad bad มันก็บอกว่ามันก็เหมือนบอกเด็กว่าไม่ไม่ไม่กูไม่ให้มึงไปอยู่มันจะเป็นสไตล์เหมือนที่บ้านเขาจะบอกว่าอย่าอย่าไปชมผีให้ด่าผีอะไรอย่างเงี้ย มันก็สไตล์แบบด่าผีไม่อย่ามาอยู่กูไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็พูดพูดพูดไป นี้เว้ย ยังไม่ทันด่าขาดคำอ่ะ เด็กอ่ะ แม่ง เคลี้ยงเคลี้ยงหัวใส่อิ๋วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หยิบหัวแล้วเคลี้ยงใส่อิ๋วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยผมไม่เคยเล่าให้อิ๋วฟังว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเจออะไรมาที่ตึกนี้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันก็แล้วทีนี้พอเรื่องราวมันก็ผ่านมาผมก็ผมก็เอาเรื่องนี้มาเล่าเป็น gimmick topic ในเพจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะ ทีนี้มันมีน้องคนหนึ่งไว้พี่ชื่อชื่ออะไรนะฟิลปะ อ่าฟิลมันเป็นเพื่อนกับน้องน้ำที่เป็นตากล้อง
อ่า
นี้มันก็มาที่ตึกเนี่ยมันก็บอกเอ้ยทำไมพี่เขาก็อยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงตั้งว่าตึกร้างตึกร้างตึกร้างวะ ก็ผมก็ที่ฟัง
เออ
เล่าเรื่องนี้เลยให้เหมือนที่เล่าให้พี่ฟัง ทีนี้ ไอ้ฟิล มันก็บอกเฮ้ยพี่ ไอ้เหี้ยน่ากลัวนะผมถามเรื่องเด็กใช่ไหมน่ากลัวบอกไม่ใช่พี่ แม่งก็บอกพี่คิดดูนะ ขนาดผีเด็กยังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเหี้ยภาพตัดว่ะ
ไอ้เหี้ย กูก็หลอนนะเนี่ย ไอ้แบงค์
ปึ๊บทีนี้ ไอ้ฟิลบอกพี่ขนาดผีเด็กยังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ ขอหนีไปอยู่ที่อื่นอ่ะ แล้วพี่คิดดูดิ ในตึกมันจะมีตัวใหญ่อีกขนาดไหนวะ
หลอนว่ะ
ทีนี้ผมก็แบบ ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ เคยเจอแค่เรื่องที่ที่ฟังก็คือเคยเจอแค่เรื่องเด็ก ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนที่ผ่านมาที่อยู่ที่ตึกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออเขาเขาไปแล้ว เขาไปแล้วเขาไปแล้วอะไรเงี้ยไปอยู่ที่คอนโดนู้นแล้ว ทีนี้เว้ย พอไอ้เหี้ยน้องฟิลเนี่ยมันจุดประเด็นขึ้นมาเว้ย มันก็จะมีประมาณว่าหลายๆคนที่เข้ามาที่ตึกอย่าง อ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าอย่างพี่จืดเนี่ยเขาเรียกว่ามีเซนส์หรือเปล่า แต่ว่าพี่จืดก็บอกว่าเออมันก็มี แต่ว่าเขาว่าไม่ยุ่งกับเรา ไอ้น้องมงมงวันก่อนเขาก็บอกว่ามี ชี้จุดได้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อ่าฮะ
พี่เก่งทัชยะมาก็บอกว่ามี ทุกคนน่ะจะบอกว่าคล้ายๆกันว่าสัมผัสได้ว่ามาจากตรงนี้ มาจากจุดจุดจุดเดียวกัน ซึ่งมันก็มีนัยยะแปลกๆที่น่าน่าสนใจอะไรเงี้ยแต่ว่า เบื้องต้นอ่ะนะผมก็รู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันต่อไปผมก็ คงอยู่อยู่ในตึกนี้ต่อไปแล้วก็คงดูแลมันต่อไปแล้วว่า จะจะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะจะเจอไม่เจอแต่ถ้ามูว่า เจอก็คงจะกลายเป็นคอนเทนต์ต่อไปของของของเพจ
มึงแม่ง ว่ามึงต้อง collab กับ อ่าพี่นั่นแหละอะไรนะ
หมอปลาอะไรเงี้ยเหรอ
หนึ่งด้วยแล้วก็มี อ่าพี่ป๋องกำพลใช่ป่ะน้าป๋องน้าป๋อง อีกคนนึงอ่ะพี่
เออ
เดอะโกสอ่ะเดอะโกสอ่ะ
ไอ้ที่ไม่ใช่ประประเด็นว่าพี่ประเด็นนะคือผมมองว่า คือตอนแรกก็จะชวนหมอปลาอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือแม่งบ้านผมไม่เคยมีศาลไม่เคยไหว้ผีไม่เคยไหว้อะไรเลยเว้ย ตามหลักแล้ว
อ่าอ่า
ไหว้เขาจะมากวนเราเพราะเขาอยากจะได้ของนู่นของนี่อะไรอย่างงี้ถูกไหม
อ่า
ไหว้แล้วผมก็เคยไม่เคยบ้านผมก็ไม่เคยมีศาลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ไม่คิดจะไหว้อะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจแต่ว่า
อืม แล้วแล้วมันมีอีกอีก
ว่า
มีอีกเรื่องนึงนะแบบที่แต่ว่าอยู่ข้างล่างลานจอดรถ ที่ที่ที่ตึกที่ตึกร้างเนี่ยแหละ
อันนี้ที่มึงอยู่เลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ที่อยู่ตอนนี้เลยที่ทำธุรกิจการกันตอนนี้
แล้วมึงก็อยู่ด้วยเนี่ยที่มึงคุยกับกูเนี่ยใช่ไหม
ก็อยู่ในอยู่ในนี้ด้วยอยู่อยู่อยู่ตอนนี้ด้วย
เออ
ทีนี้มันมีอีกเรื่องไหมพี่แบบเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วมั้ง ผมมาไม่ไม่รู้ detail อะไรมาก่อนเลยนะคือมันมีรุ่นน้องไม่ใช่รุ่นน้องหรอกเป็นเพื่อนที่ที่เรียนปอโทคนหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะไม่บอกชื่อน้องเขาแล้วกันเนาะ เขาก็ติดต่อเข้ามาว่าพี่จะมาขอถ่ายทำ เอ็ม วี ที่สตูสตูผมนี่แหละ แต่เป็นเป็น เอ็ม วี ของพี่สิงโตนำโชคนะถ้าแบบใครอยากดูก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะคือเรื่องราวของ เอ็ม วี มันจะเป็นแนวแนวแบบ พี่สิงโตพี่โจ๊กโซคู มาขอหวย แล้วก็จะมีอารมณ์แบบเหมือนเหมือนแม่ตะเคียน เหมือนแม่ตะเคียนแม่แม่ตานีแม่ตะเคียนอะไรอย่างเนี่ยเป็นเป็นนางแบบสวยๆคนนึง ก็มามาเขาเรียกว่าอะไรนะ มา มาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี อ่ะเป็นแม่ตะเคียน
อ่า
ทีนี้เว้ยพี่เขาก็ทีมงานเขาก็มา block shot มาดูโลกันจริงจัง ไอ้เหี้ย พูดตรงๆนะสตูผมอ่ะสี่ชั้นอ่ะพื้นที่โคตรกว้าง แม่งไม่เลือกวะพี่แม่งไปเลือกเอาใต้ต้นมะม่วงต้นหนึ่งข้างล่างตรงลานจอดรถจะใช้ถ่ายทำบอกเฮ้ยตรงเนี้ยสวย น่าใช่ครับผมก็
อ่า
มันสวยตรงไหนมันไม่เข้าใจคืออารมณ์แบบเราด้วยอ่ะ
โดนจิตโดนใจให้
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจะต้องมาใช้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อารมณ์แบบ ทีนี้ ไอ้วัน ไอ้วันที่ วันที่ถ่ายเสร็จก็ถ่ายกันไปก็จะมีน้องนางเอกแต่งตัวเป็นนางตะเคียน มาให้หวยพี่โจ๊กโซคูพี่พี่สิงโตเขาก็เล่นเป็นเล่นเป็นคนขายหวยพี่อ่า พี่ปู่จานเขาก็เล่นเป็นคนขายไข่ปิ้งนู่นนี่ เอ็ม วี ก็ผ่านไปด้วยดีพี่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ทุกคนปาร์ตี้หมด
เออ
ทีนี้ไอ้ตรงลานจอดรถที่โอ้ยคอนมันไม่ใช่ที่ของผมแล้ว มันเป็นที่ของน้าอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นซื้อที่ไปนะ เขาก็บอกเฮ้ย แบงค์เขาก็เดินมาทักผมแบบเงียบๆนะ แบงค์ โอ้โหเขาเลือกจุดได้ถูกต้องมากเลยนะ ผมว่าเอ้ยทำไมวะพี่ทำไมเหรออะไรผมก็ไม่รู้เรื่องนะเขาบอกว่า ไอ้ตรงต้นมะม่วงที่เขาเลือกอะ จริงๆแม่งเป็นต้นตะเคียนเก่า
โอ้โห
ซึ่งก่อนที่เขาจะเอามากรุงเทพอ่ะเขาเอามาจากชุมพรเขาเป็นเหมือนเหมือนเอารากไม้มาขายอ่ะพี่ แล้วเหมือนมัน
อ่าอ่า
รากไม้ชิ้นนี้เป็นไม้ตะเคียนเก่าของจริงเลยนะ ที่
อ่า
กราบไหว้แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังยัง ยังจะมีการยังมีการเอาพวงมาลัยไปไหว้อะไรอยู่ซึ่ง ซึ่ง อะไรดลใจให้มี เอ็ม วี พล็อตแบบนี้ แล้วจะต้องมาเลือกถ่ายที่นี่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่ทราบแน่ชัด แต่ว่าเจ้าของต้น เจ้าของไม้นะเจ้าของต้นเจ้าของพื้นที่เขาก็บอกเออ เลือก เลือกที่ได้ถูกต้องเลยนะตั้งศาลตรงใต้ต้นไม้นั้นพอดีเป๊ะ เอาน้องยืนเอาเอาน้องไปยืนตรงใต้ต้นพอดีเป๊ะ คืออารมณ์แบบ ไอ้เหี้ยเนี่ยโหพูดแล้วขนลุกแต่เรื่องนี้ผมไม่เคยเล่าให้กับทีมงานฟังมาก่อนนะ ผมก็ ผมก็ฟังฟังมาเชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ว่าเออมันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่า เผอิญ อย่างน่าสงสัย
เออเออ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ
ขนลุก
ที่ที่ยังไม่เคยเล่าในเพจ
ขนลุกเลยว่ะ
กลัวกลัวว่าอารมณ์แบบที่เล่าไปแล้วเดี๋ยวแม่ง ไม่มีใครมาใช้สตู
ไม่หรอก กูว่า ใช้มันได้ใช้อยู่แล้วแหละมีคนมาใช้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวก็บูมแต่ว่า คือ ชีวิตแม่งบังเอิญมากเลยเว้ยบังเอิญแบบ ทุกอย่างแม่งเป๊ะหมดเลยเนาะ
เออไอ้ต้นตะเคียนอ่ะโคตรเป๊ะ โคตรโคตรของโคตรของโคตรเป๊ะ